คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามานั่งรถรางเที่ยวเมืองน่านกันต่อนะครับ เป็นภาคสองนะครับ ต่อจากคลิปแรกนะครับ
จากถนนเจ้าฟ้าถนนเส้นนี้ตัดถึงด้านหน้าถนนมหาพรหมนะเจ้า เป็นพระนามของเจ้ามหาพรหมสุรธาดา เป็นเจ้าผู้ครองนครน่านองค์สุดท้ายเจ้า องค์ที่หกสิบสี่นะเจ้า น่านบ้านเฮาเองมีเจ้าผู้ครองนครทั้งหมดหกสิบสี่พระองค์ องค์สุดท้ายที่ว่าครองราชย์ได้หนึ่งปีสองสี่เจ็ดสี่หลังจากนั้นต่อมาสองสี่เจ็ดห้าก็ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองนะเจ้า เป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะเจ้าแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีแต่ป่อเมืองน่านหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดน่านต่ออันละเจ้าพอณปัจจุบันนี้บัดมาเลยเจ้าสำหรับเดือนนี้มาใหม่ตัวละเจ้าท่านอุกิจพึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดน่านคนที่ห้าสิบสองนะเจ้า ขอแนะนำก่อนก็แล้วกันทางด้านซ้ายมือและเจ้าร้านกาแฟภูพยัคฆ์ผลิตผลพ้นอยู่กับป่ากาแฟเมืองน่านและเจ้า มีขั้นตอนการปลูกขั้นตอนการผลิตอยู่ที่จังหวัดน่านตัวเหมือนกันและเจ้า มีกาแฟน่านก็ต้องมีชาเมืองน่านและเจ้ามีอยู่สองสายพันธุ์ ชาสายพันธุ์แรกชาอูหลงเบอร์สิบสองอยู่ที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาที่อำเภอบ่อเกลือเจ้า โครงการส่งเสริมอาชีพประชาชนของสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านนะเจ้าแห่งหนึ่งอาสายพันธุ์ว่าชาเมี่ยงชาโบราณ คนสมัยโบราณนำเมี่ยงเป็นเครื่องราชบรรณาการแก่เจ้าผู้ครองนคร แต่ว่าสมัยนี้ละอ่อนรุ่นใหม่บ่กินเมี่ยงเจ้า หากเดินไปเซเว่นก็คือโออิชิและเจ้าชาสายพันธุ์อัสสัมนะเจ้า แต่คนน่านห้องทุกวันนี้ว่าชาเมี่ยง หรือว่าสามารถจิ้มได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน ร้านชาทีพนาและเจ้า ดื่มชาน่านหนึ่งแก้วเท่ากับรักษาป่าเป็นหมื่นไร่และเจ้าลองไปจิ้มกันได้ ชาน่านออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้า เข้าสู่ด้านหน้าหนูจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ประตูเมืองเก่าน่านและเจ้า ในสมัยอดีตนั้นแนวทางด้านซ้ายมือตรงบริเวณแห่งนี้ จะเป็นแนวกำแพงเมืองเก่าน่านทั้งหมดเลยเจ้า หลังจากนั้นต่อมาโดนน้ำท่วมเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบ โดนน้ำท่วมนักนะเจ้าเหลือแต่ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้แล้วเจ้า แนวกำแพงเมืองเก่าเมืองน่านณปัจจุบันละเจ้า สามแยกตรงนี้เขาห้องกันว่าสามแยกประตูปล่องน้ำสมัยก่อนนั่นใช้ในการระบายน้ำเมื่อโดนน้ำท่วมน้ำท่วมตะอันละเจ้า พร้อมทั้งแนวกำแพงเมืองเก่าปัจจุบันนี้ถือว่าทำด้วยก้อนอิฐก่อขึ้นเป็นจ้านจ้านห้องกันว่าเป็นแบบเชิงเทินละเจ้า ด้านบนจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นแบบหกเหลี่ยมนะเจ้าเนาะใบด้านบนเสมาละเจ้า แต่หากเขาได้ได้ไปชมภาพเก่าๆได้ตีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านในสมัยอดีตน่าจะเป็นท่อนซุงหรือว่าท่อนไม้เจ้าปักเรียงรายเป็นแบบพะเนียดเพราะว่าในสมัยอดีตนั้นประตูเมืองเก่าน่านเวลาจะเปิดเวลาจะปิดต้องเปิดต้องปิดเป็นเวลาบอกไว้ว่าอาตีกองย่ำรุ่งหกโมงเจ้าตีกองย่ำค่ำหกโมงแลงห้ามภายออกนอกเมืองโดยบ่ได้รับอนุญาตจะต้องโดนโทษประหารชีวิตนะเจ้าเพราะว่าสมัยก่อนนั่นกฎหมายเมืองน่านก็คือกฎหมายอาณาจักรลักคำประจำนครน่านโดยเจ้าชีวิตก็คือว่าพระเจ้าอนันตวรฤทธิเดชเจ้าผู้ครองนครน่านในสมัยนั้นองค์ที่หกสิบสองละเจ้าณตอนนี้ยังอยู่บนถนนชื่อว่าถนนมหาวงศ์เจ้าหากตรงยาวอย่างเดียวไปจนถึงวัดพระธาตุเจแฮงว่าสำหรับคนเกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายเจ้า วันนี้ต้องขออภัยด้วยล้างบ่สามารถออกดอกเขตเทศบาลได้เจ้าวิ่งเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลในเวียงตะอันละเจ้า หากเขานับวัดตั้งแต่วัดภูมินทร์และเจ้าจนถึงทางด้านซ้ายมือแห่งนี้อ่าวัดมงคลก็ประมาณจะเป็นวัดที่เจ็ดนะเจ้าอ่าในเมืองน่านบ้านเฮาสำหรับวัดแห่งนี้อยู่ในเขตเมืองเก่าน่านและเจ้าตามทักษะของเมืองน่านที่บอกไว้ว่าเจ็ดประตูหนึ่งหนองสิบสองวัด แต่คนน่านบ้านเฮาเองออกพรรษากันแล้วและเจ้าคนเฒ่าคนแก่ก็บอกไว้ว่าหากไผตียังบ่มีกู่เตือเจ้าสามารถมาถวายเทียนคู่ณวัดมงคลแห่งนี้แล้วท่านจะพบเนื้อคู่ของท่านเร็วขึ้นตัวยละเจ้าอ่าปีด้านหลังสาธุใหญ่เลยนะเจ้า <laughs> ออกจากเมืองเก่าเข้าสู่เมืองใหม่นะเจ้าส่วนทางด้านซ้ายมือขวามือน้ำสีเขียวมรกตที่นี่ละเจ้าสมัยก่อนนั่นบ่ได้ใจกินบ่ได้ใจอาบแต่อย่างใดละเจ้าแต่ว่าใจในการวางกับดักคาศึกและก็ศัตรูละเจ้า กับดักอย่างแรกก็เป็นขวากหนามอย่างที่สองก็เป็นมดแดงหรือว่ามดส้มสมัยแต่ก่อนนั้นศัตรูเป็นมาตีเมืองน่านเปิ้นนุ่งสิ้นหรือว่านุ่งสโลงมาเจ้ามาป้ามดแดงของน่านบ้านเฮาและเจ้าบอกว่าไปกักที่ไหนของเปิ้นเนาะก็หนีตะเลิดเปิดเปิงและเจ้าก็ฮ้องกันว่ามดแดงกู้ชาติมาจนถึงทุกวันนี้เจ้าสมัยก่อนนั่นน่านบ้านเฮาเป็นหนี้บุญคุณมดแดงและเจ้าบอกว่าไปกักอันหยังและเจ้า สำหรับสี่แยกตรงนี้ป้ายบอกไว้ทางด้านขวามือเจ้า อ่าสี่แยกดอนแยงคำว่าแยงเป็นภาษากำเมืองและเจ้าเน้อหมายถึงว่าแอบซุ่มดูมองดูนะเจ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าเบิงเป็นภาษาใต้ก็ว่าแลเจ้าแต่คนน่านห้องทุกวันนี้ว่าสี่แยกธกสเพราะว่าแจ้งกับชีวิตประจำวันนะเจ้าสมัยแต่ก่อนห้องว่าสี่แยกดอนแยงเพราะว่าชาวน่านกับชาวพม่าได้มีการแข่งขันกันสร้างพระเจดีย์เจ้าชาวน่านบ้านเฮาได้สร้างพระเจดีย์ที่วัดจ้างก้ำวรวิหารมีช่างล้อมรอบบนฐานทั้งหมดสาวสี่เจือกนะเจ้า ส่วนพม่าได้สร้างเจดีย์ทางด้านหน้าเจดีย์ของวัดสวนตาลโดยมีกติกาบอกว่าหากไผ่สร้างแล้วก่อนภายในหนึ่งคืนยกชัดขึ้นก่อนผู้นั่นจะชนะจะได้ครองบ้านครองเมืองเจ้าชาวนาบ้านเฮาก็ฉลาดมาแอบซุ่มพอตรงสี่แยกรถแยกตะกี้ว่าพม่าสร้างไปถึงไหนแล้วเจ้าหลังจากนั้นชาวนาเองก็ส่งกำลังพลไปตัดไม้ไผ่ตัดมาแล้วใจคนกับจ้างมาช่วยกันก่อขึ้นหลังจากนั้นสารไม้ไผ่ขึ้นเป็นแบบเจดีย์แล้วเจ้าคนนาดบ้านเฮาก็นำผ้าขาวมาล้อมรอบองค์เจดีย์เจ้าชาวน่านได้ยกชัดขึ้นก่อนส่วนพม่าก็ต้องหนีพ่ายแพ้ไปเจ้าหนูคิดว่าในสมัยอดีตนั่นบรรพบุรุษของหนูนี่ฉลาดและเจ้ามีปฏิภาณแบบพริบตีบอกว่าเป็นกุศโลบายอันเป็นกุศลบ่ได้โคตรโกงภายแต่อย่างใดหากเขาบ่ยากแบบนี้ก็คงจะเสียบ้านเสียเมืองไปตั้งแต่สมัยอดีตแล้วละเจ้าอ่าตอนนี้อยู่ที่วัดสวนตาลละเจ้า ทุกวันสงกรานต์ของทุกปี อ่าคนน่านบ้านเฮาถือว่าจะมาตักน้ำจากบ่อน้ำทิพย์ด้านหน้าแห่งนี้เจ้าส่งน้ำพระเจ้าทองทิพย์ทางด้านไหนพร้อมทั้งน้ำพระทานจากสมเด็จพระเทพและเจ้าเป็นประจำทุกปีเฉพาะวันสงกรานต์กันที่นี่และเจ้าจัดครั้งยิ่งใหญ่ทุกปีเลยนะเจ้าส่วนทางด้านไหนมีพระเจ้าทองทิพย์สายตาของพระองค์ท่านจะมุ่งตรงสู่บ่อน้ำด้านหน้าตรงนี้ตลอดเวลานะเจ้าพระเจ้าทองทิพย์ทิพย์แห่งทองนะเจ้าเพราะว่าสร้างในสมัยของพระเจ้าติโลกราชเจ้าผู้ครองนครเจียงใหม่และเจ้าก็มีคนสงสัยว่าเป็นอย่างคนเจียงใหม่ถึงได้มาสร้างตีเมืองน่านเพราะว่าในสมัยอดีตนั้นเมืองน่านบ้านเฮาเกิดตกเป็นเมืองขึ้นกับทางล้านนาได้อยู่ชั่วระยะหนึ่งเจ้าก่อนที่พระเจ้าติโลกราชจะคืนบ้านคืนเมืองคืนกับคนเมืองน่านก็ได้สร้างพระเจ้าทองทิพย์ไว้เพื่อว่าบ่ฮื้อคนเจียงใหม่กับคนน่านมีความขุ่นข้องหมองใจต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วเจ้า สำหรับเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาถวาย มาเสด็จมานมัสการพระเจ้าทองทิพย์ที่จังหวัดน่านด้วยเหมือนกันและเจ้าอ่าประมาณห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะเจ้าณตอนนี้อยู่บนถนนชื่อว่าถนนมหายศเป็นพระนามเป็นนามสกุลพระราชทานในสมัยรัชกาลที่หกนะเจ้าพระราชทานคือพระเจ้าน่านในสมัยอดีตคือนามสกุลนี่ว่ามหายศนันท์นะเจ้าบนถนนเส้นนี้เลยเจ้าเส้นที่ยาวที่สุดในจังหวัดน่านในเขตเมืองน่านตอนนี้ออกถึงอ่าขึ้นทางตอนเหนือของจังหวัดน่านได้ตัวแล้วเจ้าอย่างเช่นอำเภอท่าวังผาอำเภอปัวเจียงกลางตุงจ้างถึงด่านชายแดนห้วยโกนที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเจ้า มีไผ่ในนี่มาแอลเมืองน่านเป็นครั้งแรกตัวก็เจ้ามีก็เจ้าครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ามีปีด้านหลังตัวแล้วเจ้าเปิ่นบอกไว้ว่าหากไผอยากมาแอลน่านแล้วเจ้าต้องตั้งใจมาแล้วเจ้าเนอะเพราะว่าน่านบ้านเฮาบ่ได้เป็นเมืองผ่านกับจังหวัดไหนแม้แต่คำว่าน่านหากเขาลบไม่เอกออกนี่ละเจ้ายิ่งจะบอกว่านานนานนะเจ้ากว่าจะถึงเมืองน่านมาถึงแล้วอยู่นานๆกันตัวแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า น่าโบกมือบายบายให้กันได้แล้วเจ้าเปิดที่บอกเขาเป็นนางสาวไทยกันแล้วเจ้าโบกมือบายบายกันแล้วเจ้าหนูขอแนะนำทางด้านซ้ายมือและเจ้าสำนักงานเทศบาลเมืองน่านจุดกำเนิดของรถรางชมเมืองคันนี้ที่ทุกท่านนั่งกันอยู่แล้วเจ้า นำโดยนายกสุรพลเทียนสุขและเจ้ารองอลิสาบุญสงฆ์รองประสงค์มงคลวิสุทธ์และก็รองนกรศิริรัตน์พิริยะพร้อมทั้งข้าราชการทุกภาคส่วนในเขตเทศบาลเมืองน่านร่วมด้วยช่วยกันเปิดชุมชนในเขตเทศบาลตำบลในเวียงเป็นห้องรับแขกและเจ้าเพื่อว่าไว้คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ได้มาแอวเมืองน่านและเจ้าสังเกตได้ว่าน่านมันเฮาเสน่ห์ของเมืองน่านก็คือความเงียบและเจ้าถนนสะอาดสะอาดผู้คนมีน้ำใจต่อนักท่องเที่ยวตีมาแอวเมืองน่านตัวเจ้าสำหรับเทศบาลเมืองน่านเองและเจ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลจากกินรีรางวัลกินรีทองคำและเจ้าสาขาองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยและเจ้า Thailand Tourism Award สองพันสิบ และเจ้าโดยททท.